เกิดขึ้นจริงครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นเป็นคลิปที่หาดูยากเป็นโอกาสที่หาดูยากกับการที่แฟนญี่ปุ่นเคารพคนไทยของเราอย่างธีราทรบุญมาทันครับซึ่งก็เรียกว่าเมืองแตกกันเลยทีเดียวครับถึงแม้ว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะแพ้ไป ห้าศูนย์ แต่ความเป็นตำนานของธีราทรหรือว่าบุญจังในญี่ปุ่นนั้นก็ยัง fever แบบต่อเนื่องและกระแสตอนนี้ตีกลับด้วยนะครับเมื่อแฟนมารินอสอยากให้ธีราทรมาร่วมเล่นกับทีมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเห็นฟอร์มแล้วไม่มี drop ลงเลยนะครับเป็นเพชรเม็ดงามให้กับมารินอสอย่างแท้จริงสนั่นเมืองโยโกฮาม่าถึงกับซูฮกคนไทยเราเป็นตำนานและก็เป็นคนแรกด้วยซึ่งในคลิปนี้ผมก็มีเบื้องหลังมีช็อตเด็ดมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมและก็มีคอมเมนต์ของแฟนญี่ปุ่นที่ออกมาพูดถึงคนไทยของเราอย่างธีราทรครับเขาจะว่ายังไงกันบ้างแต่ละเม้นดูแล้วก็น้ำตาแทบไหลเพราะซึ้งกินใจเหลือเกินซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับฟุตบอลไทยกันอีกแล้วครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของทีมชาติเป็นเรื่องของสโมสรและก็เป็นเรื่องของตำนานทีมชาติไทยของเราตำนานโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอย่างธีราทรบุญมาทันนะครับที่เกมล่าสุดก็พาต้นสกัดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปถึงถิ่นเก่าครับสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซึ่งต้องบอกว่าก่อนจะเจอกันเนี่ยแต่ละกูรูครับก็ฟันธงเป็นเสียงเดียวกันว่าบุรีรัมย์จะมีแต้มกลับบ้านแน่นอนในครั้งนี้และก็มีโอกาสที่จะคว้าสามแต้มได้ด้วยถ้ามองจากฟอร์มการเล่นแบบนี้นะครับฟอร์มการเล่นในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเนี่ยเกมล่าสุดเอาชนะอันดับสามของเคลีกเกาหลีใต้มาได้ซึ่งเกมนี้ก็มาเยือนมารินอสครับทีมรองแชมป์เจลีกแต่ว่าผลงานมารินอสนั้นไม่ได้ดีเลยนะครับอันดับในตารางเจลีกตอนนี้อยู่อันดับที่สิบห้าของตารางและอันดับในตารางของการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ตามหลังบุรีรัมย์อยู่หลายอันดับเลยซึ่งถือว่าสโมสรจากไทยเราเนี่ยเป็นต่อกว่าเยอะมากๆนะครับถ้ามองจากสถิติและก็ฟอร์มการเล่นในตอนนี้แต่ว่าสุดท้ายครับพอเจอกันจริงๆญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นมาตรฐานเจลีกก็คือมาตรฐานเจลีกยิงยับบุรีรัมย์ถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหเกมนี้ยิงกันแบบถล่มทลายยิงกันแบบวินาศสันเตาโรมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับบุรีรัมย์แชมป์ไทยลีกโดนยิงถึงห้าประตูโดยจุดเปลี่ยนเนี่ยมันมีหลากหลายเรื่องราวที่เป็นปัจจัยสำคัญนะครับเรื่องราวแรกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราเสียประตูเร็วเกินไปไม่ถึงสิบนาทีครับเราเสียประตูแรกไปแล้วและหลังจากนั้นศศลักษณ์ไหประโคนมาโดนใบแดงอีกทั้งที่รูปเกมกำลังดีเลยครับธีราทรเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมคุมเกมแดนกลางได้อยู่หมัดการออกบอลยาวการสวิตช์เปลี่ยนบอลเนี่ยทำได้ดีมากๆแต่ก็ต้องขยับไปเล่นแนวรับฝั่งซ้ายเหมือนเดิมเมื่อศศลักษณ์โดนใบแดงนะครับนั่นทำให้เกมรุกของบุรีรัมย์ก็ ขาดหายไปเลยถือว่าธีราทรเนี่ยยังเป็นหัวใจสำคัญหัวใจหลักของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวต่างชาติเยอะแยะมากมายเอาดีกรีบราซิลดีกรียุโรปดีกรีพรีเมียร์ลีกมาก็ตามซึ่งก็ยังต้องพึ่งธีราทรในการ control บอลในการบิวอัพเกมเป็นผู้เล่นไทยเราไม่กี่คนจริงๆนะครับที่ทำได้แบบนี้เจอกับทีมญี่ปุ่นเนี่ยเอาตัวรอดได้สบายครับ หนึ่งหนึ่ง แย่งจากเท้าธีราทรยากมากนะครับก็ไม่แปลกที่แฟนๆชาวญี่ปุ่นจะให้ความเคารพและรักบุญจังมากขนาดนี้ครับซึ่งผมเองก็มีบรรยากาศหลังเกมนะเป็นบรรยากาศที่หาดูยากและก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเหลือเกินธีราทรถูกต้อนรับโดยแฟนมารินอสเนี่ยทั้งสนามนะครับมีเสียงปรบมือกึกก้องมีมาสคอตมาร่วมยินดีร่วมต้อนรับอีกต่างหากซูฮกชูโรงถึงขั้นเป็นตำนานของทีมไปแล้วในตอนนี้ซึ่งนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังครับของธีราทรบุญมาทันกับบ้านเก่าถิ่นเก่านิสสันสเตเดียมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่เขาเคยอยู่ถึงสามปีด้วยกันและก็พาทีมคว้าแชมป์เจลีกได้สำเร็จเป็นนักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์เจลีกเป็นนักเตะไทยคนแรกที่เป็นที่ยอมรับกับมารินอสและเป็นที่รักของคนญี่ปุ่นแบบนี้ครับซึ่งเรามาชมกันเลยครับนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังจบเกมนะครับธีราทรเองก็เดินออกมาขอบคุณแฟนๆและก็ได้รับเสียงปรบมือทั้งสนามนะครับจริงๆก็ไม่แปลกเลยที่เป็นแบบนี้เพราะธีราทรเองสามารถพามารินอสเนี่ยคว้าแชมป์ลีกได้ในปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็เป็นคนยิงประตูแรกด้วยเกมนั้นชนะ เอฟ ซี โตเกียวไป สาม ประตูต่อศูนย์ปาดหน้า เอฟ ซี โตเกียวคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับมันก็เลยทำให้เป็นภาพติดตาของแฟนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมาจนถึงทุกวันนี้แล้วฟอร์มการเล่นของธีราทรแต่ละฤดูกาลเนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดนะครับมีเกมรับที่ดีแล้วก็มีเกมรุกที่สร้างสรรค์โอกาสสร้างสรรค์จังหวะเกมได้เหมือนในการเล่นกับบุรีรัมย์เกมนี้เลยครับธีราทรจะเป็นคนสร้างสรรค์จังหวะสร้างสรรค์โอกาสเกมดูคลิปนี้แล้วเจ้าตัวถึงกับต้องหลั่งน้ำตาเลยครับซาบซึ้งใจจริงๆที่แฟนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยังไม่ลืมบุญจังนะครับชื่อบุญจังเนี่ยแฟนมารินอสเป็นคนตั้งให้นะครับแล้วดูครับภาพบรรยากาศมีเสียงปรบมือกันทั้งสนามครับให้เกียรติคนไทยเรามากๆเป็นผู้เล่นไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์เจลีกได้ไปครองและก็น่าจะยังเป็นคนเดียวอยู่เพราะว่าในตอนนี้ยังไม่มีใครที่ดีพอจะเป็นเหมือนธีราทรได้เลยซึ่งในรุ่นเดียวกันตอนนั้นมีสามคนนะครับที่ย้ายมาเล่นเจลีกก็มีธีรศิลป์แดงดาธีราทรบุญมาทันชนาธิปสงกระสินชนาธิปเนี่ยจะเป็นคนแรกจากนั้นก็เป็นธีรศิลป์จากนั้นก็เป็นธีราทรนะครับโดยในฤดูกาลแรกที่มาเล่นเนี่ยธีรศิลป์แดงดาครับมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้มากที่สุดเพราะว่าชนะมาแบบทุกแมตช์เลยในฤดูกาลนั้นนะครับแต่มาพลาดท่าในช่วง เจ็ดแปด แมตช์สุดท้ายแพ้รวดนะครับก็เลยทำให้โดนปาดจบรองแชมป์ในปีนั้นสำหรับธีรศิลป์นะครับไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้แล้วดูคลิปนี้ครับได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นมากๆนะครับมีมาสคอตกอดแบบดีใจและก็มีแฟนๆที่ปรบมือตามหลังปรบมือ ในช่วงจังหวะการเดินนะครับซึ่งมีการพบเพื่อนเก่าด้วยเป็นระดับ legend ของเมืองโยโกฮาม่าไปแล้วนะครับในเจลีกของญี่ปุ่นจริงๆในช่วงที่ธีราทรย้ายนั้นแฟนมารินอสหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับเพราะมันเป็นการย้ายแบบจบฤดูกาลปั๊บคือกลับมาไทยเลยไม่ได้มีการบอกลาแฟนๆมารินอสสักคนเดียวนะครับไม่ได้มีการจัด meeting ด้วยธีราทรต้องย้ายในทันทีในตอนนั้นเพราะเนื่องจากทางโค้ชใหม่ของมารินอสเนี่ยมองว่าธีราทรช้าครับและก็ต้องการดันเด็กใหม่มาร่วมทีมแต่ว่าพอดูการแข่งขันจริงๆแล้วแบ็กซ้ายของมารินอสเนี่ยยังแบบเทียบไม่ติดกับธีราทรเลยนะครับผ่านมา สองถึงสาม ปีก็ยังหาตัวแทนไม่ได้ขนาดที่ว่าเอาผู้เล่นจากอุระวะเรดไดมอนด์มาเลยนะครับก็ยังฟอร์มไม่ดีเท่าที่ควรอันนี้ก็เป็นการพบปะเพื่อนเก่านะครับเพื่อนที่สนิทสนมชิดเชื้อกันเป็นอย่างดีก็มีการถ่ายรูปเป็นเคนมัตสึบระกองหลังกับทาคุยะคิดะครับกองกลางพลังไดนาโมที่วิ่งกันแบบโอ้โหลืมตายเลยครับสองคนนี้เล่นดีมากๆคือในทีมชุดนี้เหลือประมาณ เจ็ดแปด คนที่ยังอยู่ในทีมก็มีพวกจุนอามาโนะเรียวมิยาจิเอลแบเรียวตะแบบเนี้ยก็ยังมีหลายต่อหลายคนเลยคิดแล้วก็น่าเสียดายนะครับถ้าเกิดธีราทรเนี่ยยังอยู่กับมารินอสต่อผมว่าเป็นตำนานที่ลืมไม่ลงของแฟนๆมารินอสเลยก็ว่าได้เอาล่ะเรามาดูคอมเมนต์ของแฟนญี่ปุ่นกันบ้างครับพูดถึงธีราทรว่ายังไงเขาซาบซึ้งขนาดนี้ถึงกับอยากให้ธีราทรเนี่ยมาอยู่ร่วมทีมกันอีกครั้งหนึ่งครับพอเห็นแววแล้วไม่มี drop ลงเลยกับฟอร์มการเล่นโดยคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าโปรดกลับมาที่โยโกฮาม่าอีกครั้งหนึ่งคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมารินอสตลอดไปนี่ครับอยากให้กลับมาอีกแล้วครับส่วนอีกเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าธีราทรเนี่ยอยู่กับสโมสรตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด และวันนี้ได้กลับมายังโยโกฮาม่าอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบสามปีฉันยินดีและก็ดีใจมากที่ได้เห็นเขาอีกครั้งที่พาทีมคว้าแชมป์เจลีกได้ในปี สองพันสิบเก้า หลังจากห่างหายไปนานอีกเป็นหนึ่งก็บอกว่าบุญจังหรือว่าที่รู้จักกันชื่อธีราทรเนี่ยหวังว่าเราจะได้เล่นร่วมกันอีกนะอยากให้กลับมามารินอสเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอายุอานามธีราทรก็ปาเข้าไปเยอะแล้วครับถ้าเกิดมาเล่นซักฤดูกาลเนี่ยอันนี้ก็พอเป็นไปได้อยู่นะครับเอาละต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าบางทีเขาอาจจะอยากอยู่ที่โยโกฮาม่าแต่เขาก็บอกว่าอยากกลับบ้านเพราะคิดถึงลูกๆท้ายที่สุดแล้วบุญจังก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นคนโปรดของฉันเหมือนเดิมเมนต่อมาก็บอกว่าคุณเห็นนั่นไหมเป็นผู้เล่นแบบไทยๆแม้ว่าเวลาจะผ่านไปสามปีแล้วก็ตามแต่ธีราทรยังคงเป็นฮีโร่ของมารินอสตลอดไปนี่ครับยกย่องเป็นแบบฮีโร่ของเอฟมารินอสเลยเพราะเป็นคนยิงประตูนำร่องนะครับในเกมที่ชนะ เอฟ ซี โตเกียว สามต่อศูนย์นั่นนะครับแมตช์สุดท้ายของการชิงแชมป์แต้มเนี่ยเสมอกันแต่มารินอสมีประตูได้เสียดีกว่าซึ่งก็ต้องชนะเพื่อการันตีคว้าแชมป์และก็ชนะได้จริงๆสามประตูต่อศูนย์นะครับในเกมนั้น เอามาต่อที่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าบุญจังยอดเยี่ยมไปเลยฉันยังเคยคิดเลยว่าอยากได้ผู้เล่นแบบคุณมาสู่มารินอสอีกสักครั้งหนึ่งทุกอย่างเป็นเรื่องดีเพราะว่าเราชนะแต่ว่าฉันอยากจะดูผู้เล่นเท่ากันมากกว่ามันคงจะดีกว่านี้ก็บุรีรัมย์เหลือสิบคนนะครับเกมมันก็เลยขาดแบบยับยับเลยเอามาต่ออีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่ามารินอสกับธีราทรเนี่ยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วและฉันดีใจที่คุณยังสบายดีอีกเมนหนึ่งก็บอกว่าบุญจังยินดีต้อนรับกลับมามันช่างเป็นช่วงเวลาที่คิดถึงมากคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยฉันยังจำครั้งแรกที่เราสามารถคว้าแชมป์ในปี สองพันสิบเก้า ได้เรามาทำให้ดีที่สุดแล้วก็ผ่านไปทัวร์นาเมนต์สุดท้ายด้วยกันเถอะเมนโตมาก็บอกว่าการที่ได้เจอบุญจังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆขอบคุณที่แวะมาทักทายเหนือสิ่งอื่นใดบุญจังดูเหมือนจะสบายดีเขาเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนสุภาพมีเทคนิคดีเท้าซ้ายของเขานั้นน่าทึ่งมากเป็นผู้ชายที่ร้อนแรงนั่นก็คือบุญจังสิ่งที่มารินอสขาดหายในตอนนี้เมนต่อมาครับเขาบอกว่าบุญจังเก่งจังเลยในขณะที่ตำแหน่งของเขานั้นเล่นตำแหน่งป้องกันแต่ว่าการจ่ายบอลในเกมรุกอันตรายหลายครั้งเลยโดยที่ไม่ถูกสกัดกั้นจากการ pressing ของมารินอสจริงครับการจ่ายบอลของธีราทรวันนี้โอ้โหเหมือนมาโชว์นะครับจ่ายแต่ละจังหวะเนี่ยหลุดหลุดทั้งนั้นเลยต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นการพบกันที่น่าพอใจมากคุณแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยและฉันหวังว่าคุณจะทำงานหนักต่อไปอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าบุญจังกับมารินอสเนี่ยฉันไม่รู้สึกแปลกแยกเลยที่ถูกรายล้อมไปด้วยมาสคอตของเราเขาแวะมาทักทายฉันคิดถึงจนแทบร้องไห้เขาเป็นคนดีอยู่เสมอและรอยยิ้มของเขาก็ทำให้เป็นไอดอลได้เมนต่อมาครับเขาก็บอกว่าเคนซังและก็โทคุจังเนี่ยก็มาทักทายบุญจังด้วยความดีของบุญจังในฐานะบุคคลส่องประกายเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมขอบคุณที่สละเวลาเดินมาทักทายเขาเป็นคนซื่อสัตย์และก็เป็นคนดีมากๆฉันชอบคุณจริงๆเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องน่าตกใจที่เขาหายตัวไปอย่างกระทันหันหลังจากที่บอกเป็นในว่าเขาจะออกจากมารินอสแล้วฉันไม่เคยคิดว่าเราจะกลับมาเจอกันแบบนี้และฉันก็ยินดีที่ได้พบคุณอีกครั้งหนึ่งธีราทรนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนญี่ปุ่นนะครับเรียกว่าหลายต่อหลายคอมเมนต์เนี่ยยังคิดถึงธีราทรบุญมาทันนะครับและก็อยากจะให้กลับมาอยู่มารินอสอีกครั้งไหมเพราะตอนนี้แบ็กซ้ายของมารินอสเองก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าที่ควรนะครับถึงแม้ว่าบุรีรัมย์จะแพ้ไป ห้าศูนย์ แต่ก็ยังมีโอกาสเข้ารอบต่อไปนะครับเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่สี่เกมโดยในสี่เกมนี้ครับจะมีคิวพบกับคาวาซากิฟอนตาเล่อุนซานฮุนไดยะโฮดารุนทักซิมและก็กวางจูของจีนนะครับซึ่งโอกาสเข้ารอบก็ยังสดใสอยู่เพราะถ้าเกิดเอาชนะฟอนตาเล่ได้เอาชนะอุนซานฮุนไดที่กำลังฟอร์มไม่ดีในตอนนี้ได้ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้มีเจ็ดคะแนนกับการแข่งขันเพียงแค่สี่เกมเท่ากับโยโกฮาม่าเท่ากับยาโฮเท่ากับเซี่ยงไฮ้ที่อยู่อันดับสาม สี่ ห้า บุรีรัมย์อยู่อันดับที่หกยังไงก็รอตามกันครับเกมต่อไปเนี่ยพบกับคาวาซากิฟอนตาเล่เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงกันต่อสำหรับศึก เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับไม่แน่นะอาจจะได้เห็นธีราทรกระทบไหล่กับคริสเตียโนโรนัลโดก็ได้ ยังไงรอชมรอตามกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย